หลังมัน
เอาไม่เอามาไปลูกไป
ครับสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แต่ใช่นะครับยายสายผ้ามาชมประเพณีขึ้นบ้านใหม่นะครับอยากถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องสู้ทุกคนได้เห็นประเพณีของคนไทยนะครับที่ยังยึดถือปฏิบัตินะครับ ในการขึ้นบ้านใหม่พิธีพราหมณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามจะใช้ไปในมื้อนี้ครับนี่ครับคู่ฝนครับหลานสาวนะครับ สายานนาคานะครับ นะครับเบิ่งความงามรอบบ้านครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็นะครับกำลังเตรียมการนะพี่น้อง เตรียมขึ้นบ้านใหม่ของพศดรจตุรงค์ธนศรีลังกูลครับของหลานไส้นะครับ และญาติพี่น้องครับกำลังจะแสดงความยินดีนะครับกับเจ้าของบ้านครับหลานไส้นะครับยายสายครับ
ไหนตาลายเอากองนี้เอากองนี้เอากอง
เป็นของชำร่วยแสดงถึงน้ำใจนะครับของพี่พี่น้องครับมามอบให้เจ้าของบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะมียายสายพามาถึงบ้านใหม่ด้วยค่ะ
พี่ตีมันตางขายให้ยายสาย
ยายสายเนี่ยเขาอยากไอติมยายเสีย
เอาถ่ายถ่ายมาถ่าย
เอากล้องเออ
ยายเสียชื่อได้เต็ม ยายเสียชื่อแล้วไหนว่าล่ะ
ยินดีทำไมไม่มายืนทางนี้ล่ะลูก
มาดีมายืนทางแม่
อะไรเร็วลูกนะ อย่าบังแม่ได้ล่ะ ไม่บัง โอเค
ครับ
ครับ
ครับ ครับตาชัยศาสตร์แสดงความยินดีกับหลานเป็นที่เรียบร้อยครับ
อันนี้ปิดเลยไหมฮะ
ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่ลูกชายนะคะพศดรจตุรงค์ธนศรีลังกูล ขณะนี้เรากำลังเตรียม อ่า
พาข้าว
พาข้าวเพื่อที่จะเพื่อที่จะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็เพื่อที่จะเตรียมหาเป็นพาค่ำพาคูณนะคะ
ประเพณีสารบ้านเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นธรรมชาติ
ผ้านั้นก็ปอกก็ได้เอาผ้านี่ปอก
ยายสายครับยายสายครับยายสายพี่น้อง <laughs> บ้านพี่น้องครับ ครับกับดรครับ <laughs> บ้านพี่น้องเมื่อคืนวันไม่บ้านดรครับ
ได้
ตามันตาผ้าเขา
ซึ่งไปเด็กดองเด้อเจ้าค่ะ
ของพระไอ้พระเลี้ยง
มาอยู่กับให้คำคำคุ้นคุ้นลำลำรวยๆ
พระเลี้ยงเจ้าที่เห็นว่า
ปลอดภัย
มีบรรยากาศพี่น้อง ของ
พอได้
บ้านหลานไส้นะครับ พี่น้อง บ้านหลานไส้แต่ใช่นี่เองครับ ขึ้นบ้านไม้นะพี่น้อง
ตรงนั้นแหละลูกน้ำ
นี่แหละครับเกิดจากความสำเร็จนะครับของคนหนุ่มไฟแรงนะครับ เป็นหลานไส้ตาไส้ครับ มาขึ้นบ้านไม้อยู่โคราชได้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิป ภาพงามๆสีแห่ออกบ้านเดี๋ยวตาใช่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ และเพื่อนๆได้เห็นต่อไปนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไอ้อิมน้องอิม
ไปเมย์ไปเรียกแม่มาลูกเรียกแม่มา
พระเขาเลี้ยงนะพี่น้อง
นี่แม่เนี่ย
นะครับเป็นพระเขาเลี้ยง
เห็นไหมนี่แม่
ครับเป็นพระเขาเลี้ยงนะพี่น้อง นะครับพี่สาวครับแล้วก็แม่ดองนะครับ มาแสดงความยินดีกับ ด็อกเตอร์ครับ
แดง
เฮงเฮงรวยๆ นี่ก็กำลังเตรียมนะครับเลี้ยงเจ้าที่นะครับพี่น้อง โดยหมอพราหมณ์นะครับ ปราชญ์ ชาวบ้านเฮาครับท่านได้มา พาลูกหลานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของท่าน ด็อกเตอร์นะครับ หลานชายนี่เองครับ หลานชายพี่น้องแท้ๆของตาชัยครับ เป็นประเพณีครับอยากถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นนะครับ ของประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ การจะขึ้นอยู่บ้านหลังใหม่ๆนะครับก็ต้องมีพิธีทาง
ใช่ล่ะ
พราหมณ์นะครับ
ไอ้เก่งไปเถอะ
ไปไหมไอ้เก่ง
นะครับ
เอาตัวศาสตร์มาปู
ด็อกเตอร์กำลังสิเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตาชัยถ่ายถ้ำนะครับ
เอาศาสตร์มาปูนะ
คำเว้าคำวานะครับ เป็นประเพณีอีสานครับเบิ่งนำกันเพื่อนๆครับพี่น้อง
ชาติมองนี่
แดดฮ้อนครับวันนี้อากาศ ฟ้าแจ่มใส
เอาอธิษฐานไปเลย
ครับ เจ้าของบ้านครับกำลังตั้งจิตอธิษฐานนะครับไหว้เจ้าที่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับในการขึ้นบ้านใหม่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระนิยสาเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่นี้ มื้อนี้ก็มี นายจิตรลงค์
ครับ
ธนศรีลังกูลพร้อมลูกเมียหลานๆทุกผู้ทุกคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้มื้อนี้ลูกหลานขอฝากโป อ่าฝากผีฝากไข่น้ำหลวงพ่อผู้ปกปักรักษาปัจจัยมงคลนี่ล่ะ อ่าให้ว่าปกปักรักษามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีถ้าบ่สุขถ้าบ่สนุกถ้าบ่โลกก็ให้ต่างกันได้มากรรมกาย มื้อนี้ลูกหลาน จะมีความประสงค์ดีขอเชิญลงมากินอาหารน้ำลูกหลานมีอาหารปูปลาข้าวหวานน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะ อ่าไปเจมงคลเด้อสาธุอายักมหาโพนาโค อิทิมันโตสุทิมันโตอิติมีนาสกาเลนะ มหาสังฆังสาธุเชิญอยู่กินปักเลย
ปักพื้นเลยเนาะ
เออปักกันบ่ปักก็กินกินปูนก็ได้ต้องกินขั้นก็ได้กินแบบว่าปักลงบ่
สาธุ มีคุณค่า มีให้ครอบครัว พศดอลจตุรงค์ธนศรีลังกูล นางจารุวรรณธนศรีลังกูลเด็กหญิงศิลาวดีธนศรีลังกูล เด็กหญิงรักดีธนศรีลังกูลครอบครัวนี้เพิ่นมาอาศัยอยู่เฮียนหลังนี้เป็นเจ้าของเจ้าของเฮียนหลังนี้ พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเด้อคุ้มครองไปทางใดให้ตลอดปลอดภัยให้พบแต่สิ่งดีงาม เฮ็ดอีหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคนลูกหลานให้เป็นคนดี เรียนหนังสือเก่งๆสอบได้เป็นเจ้านายอันใดก็ให้ได้ทุกอันทุกแนวเด้อให้มีสุขมีลาภเฮงๆเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคน
สาธุ สาธุ
จ้า
เรือผลไม้หรืออะไรเดี๋ยวให้เฮ็ด
วันดีวันดี เตรียมผ้าขาวไว้นะครับผลไม้
เดี๋ยวเตรียมพักเขา อันนี้
ต้องเขาแต่ใหม่กูทรง
นะครับพิธีกำลังจะเริ่มแล้วพี่น้อง พิธีกำลังจะเริ่มนะครับ
ผม
การขึ้นบ้านใหม่ของหลานชายครับดรจตุรงค์ธนศรีลกุลครับพี่น้อง เมืองความงดงามของประเพณีไทยครับ ที่ยางออมบ้านครับแห่ออมบ้านพี่น้อง
มาเด้อมามา
นะครับขอพระพระพระน้ำนะครับ
ไปไปไป
เขาบอกครับเขาเขาเขานี้แล้วคุณตา
ตามมานี้นะครับเดินทางนี้เลยครับ
ข้างหน้ากันนะลูกเดิน
ว้ย
เป็นพิธีนะครับ เดี๋ยวตาเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาฟองมาตา นะครับเป็นประเพณีไทยนะครับการขึ้นบ้านใหม่นะครับโดยหมอพามพาขึ้นบ้านนะครับตามประเพณี นะครับเมืองไปน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
มาเด้อลูกหลานเด้อสิไปหาผ้าไปหมองส้มหมองเย็นพุ่นละมาเด้อมามาอีกหลายโยชน์โยค่อยสิฮอดหมองอยู่หมองเท่าหมองส้มหมองเย็น มาค่อยไปค่อยมา ใจ
โอ้ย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 
ยับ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  มามาเด้อมาพาลูกหลานเอ้ย คนของหาบเจียวคนมาเออนางน้อยเมฆขลาก็ว่าบ้านเสือขาวทางพุ่นละจักอยู่ไสดอกว่า นางน้อยเมฆขลาเพิ่นบอกไว้ว่าหมองอยู่หมองเท่าหมองคำหมองคนหมองอยู่หมองเย็นพุ่นละหมองบ่เจ็บหมองบ่ไข้หมองบ่ป่วยหมองสิร่ำสิรวยเพิ่นบอกว่าจั่งซั่น มา
สามรอบพี่น้องสามรอบ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
หนึ่งรอบแล้ว
หนึ่งแล้ว
หนึ่งรอบแล้ว
รอบหนึ่งผ่านไปทีนี้รอบสองครับ นะซุ่มมาเย็น
สามรอบ
สามรอบสามรอบ
พระธรรมพระสงฆ์
รอบสองพี่น้องรอบสอง
อ่า
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นบางมีสีสุข
ละบ่ไข่บ่ป่วยบ่เติมสิรวยพุ่นละ
มาเก็บ ซุ่มเย็นอุดมสมบูรณ์
เอออุดมสมบูรณ์พุ่นละ
พอนะ สองรอบแล้วครับสองรอบแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ภาษาครับคุณ
อ่า
รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
จะได้เข้าพิธีพราหมณ์ต่อไปนะครับ
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวยรวยรวย
บ้านแห่งความสุข
บ้านแห่งความสุข
บ้านแห่งความร่ำรวย
ครอบครัวสุขสันต์ร่ำรวยร่ำรวย
ธนศรีลังกูลครอบครัว
โอ้ยมวน ย่าไม่ไหวแล้ว
แน่
หาบกระดอนค้อนกระตา ขนสิ่งของย่ามมืดฟ้ามานี่ มาตั้งแต่ใสเนาะ
โอ้ยอันง่ายเลย คนแล้วก็มาเป็นเมืองใหม่เมืองคำพ้องเป็นอุ่นคนละเมืองมันขังสมบูรณ์ อดีตการก่อนปีบ่มีเหล่าทุกย้อนมองพระเจ้าก็เป็นดิน พระอินทร์ก็แม่น้ำนางน้อยเมฆขลาก็บอกไว้ว่า ไปเด้อพาลูกหลานไปหาหมองอยู่หมองเต้าบ้านหลังเที่ยวเขา หมองขับหมองโคตรหมองโยหมองตุ่มหมองเย็นหมองทางที่นี่ หมองที่พ่อไข่พ่อเก็บพ่อป่วยของบ่รับบ่ดีเขาถิ่มหมดแล้ว อันที่มานี่มีแต่ของดับของดีเพิ่นได้มานี่ มีของดับของดีของที่ห้างที่นี่หวังจะมาปลูกต่างให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีบ่ได้มานี่พาลูกพาหลานมา
มาสร้างว่าแท้ เออขันสิมาคำมาพูดก็ขอโทษเด้อที่ข่อยนี่เว้าแห้งเสียงดังคือสิเครียดแค้นให้กันบ่ได้เครียดเด้อ เออขอนำหมู่เจ้าที่ท่องเที่ยวมาหลายๆนี่ เอออยากถามว่าหมู่เจ้ามานี่หมู่เจ้าได้อีหยังมาแหน่
ได้มา ส่วนตัวอย่างให้ลูกพ่องมองละกัวกันมา ปิ้นเพชรปักหัวเดือดตัวไม่อยู่ไก่ที่พ่อได้แน่บ่เนาะอันบ่เงินขัดแก้วแนวนิ่มไปนั่นดีเล็กแล้วแหลมนี่พาหามาได้บ่ขาดเขินนั่นแหละพาลูกหลานหาไปเบิดส่วนตัวอย่างแต่แนวดับแนวดีหวังว่าจะมาลำมารวยมาสัมมาพูดกับสักที่มัน
อาหารการกินแนวอยู่แนวกินเด้ได้มาบ่
เรื่องอาหารการกินก็ได้มาเบิดพร้อมพร้อมทุกแนวเอา กล้วยน้ำหอมกล้วยน้ำว่าปูปลาของกินก็ได้มาเบิดคนเอาพระเขามาแต่ละพระไปแต่ละ คนเอาพระมาใช่กับมาสู่เปิดประตูป้องไห้ก็ไม่ยากแต่เนาะ
อ้าว ขันมาจังสั่นขันได้ของดีมาเมื่อสุอันสุแนวแนวบ่เดียวถิ่มไปไปทั้งพูนทั้งทงหน้าพุ่นเนาะ เออเตรียมข่อยขาหญิงไส้มาครบถ้วนอยู่ตัว
มาเมื่อแต่มาอันมาบางดีรอมด้วยถอยแสงขึ้นไปยิ่งค่อยใส่ขาหาบ่บ่เบิดส่วนตัวอย่างก็ได้มา แต่ว่าวัดส่วนตัวอย่างทุกสิ่งว่าบ่ขาดบ่เขินละออกมานี่
เออ ถ้าสิผ้าให้คุณคำเฮียนสั้นพวกหลานลูก ว่าให้ทุกข์ยากให้ขอเชิญได้ขึ้นสู่เฮือนเด้อ
เออ บาดนี้ก็ ขออนุญาต
ตาเสียงเสียงอ่ะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
เลิกดีย่ำดี
เลิกดีย่ำดี
เสาชัยศรี
เสาชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมมหาเลิก
นะโมมหาเลิก
เอกด้วยเวชโย
เลิกด้วยพุทธโย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธรักษา
พุทธรักษา
ธรรมรักษา
ธรรมรักษา
สังฆรักษา
สังฆรักษา
สาธุ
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 พระพุทธเจ้าที่
พระพุทธเจ้าที่
พระแม่ธรณีเจ้าขา
พระแม่ธรณีเจ้าขา
เทวดาผู้ปักรักษาอยู่ณสถานที่นี้
เทวดาผู้ปกปักรักษาณสถานที่นี้
เมื่อนี้ตัวพวกขา
มื่อนี้ตัวผู้ขา
คือว่าแม่
นายจตุรงค์ธนศรีลังกูล
ยิ้มมาสิเจ้าของ เด็กหญิง
หญิงศิลาวดีธนศรีลังกูล
ไม่ต้อง อ่าครอบครัวลูกๆและหลานครอบครัวนี่แหละมาขอส่วนขอเพิ่งพระอาศัยอยู่บ้านหลังนี้แหละ ให้พระพุทธเจ้าที่ปกปักรักษาปกปักหายายมีความ ทุกข์ มีแต่ความสุขความเจริญสัพพสุขสัพพโศกสัพพโลกในต่างได้มากากรรมมากายขอให้ร่ำให้รวยทุกสิ่งทุกอย่างนึกสิ่งไหนก็ได้รังสิ่งมันสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสาธุ
ชัยโยบ่ ชัยโย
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 เฮงเฮงรวยรวยค่ะ
สาธุ
กิจการทุกปรารถนา พระรักษาเทวดานาคาคุ้มครอง
นี่ก็เข้ามาในบ้านแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศคือจังท่านผู้ชมเห็นครับ เป็นประเพณีแบบบ้านๆเขาแหละครับยังยึดถือปฏิบัติกันมานะครับ โดยความ อิ่มเอิบใจนะครับที่พี่น้องปองปานะครับมาขึ้นมาอยู่ครับ เป็นประเพณีนะครับ ที่ คนอีสานบ้านเฮา หรือภาคไหนๆครับยังยึดถือปฏิบัติในพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ก็ไปไหว้พระเด้อ
พอพอพอท่านเดี๋ยวเสียพอท่านนะ
ว่า
ให้สั่ง
แม่สั่งค่ะ
ก็ไปไหว้พระพร้อมกัน
เอาต่อไปเตรียมไหว้พระพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสส ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติตัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะจิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชเลกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อ่าเมื่อนี้ก็เสร็จสิได้การคิดว่าไม่นายจะจะลงของครอบครัวอาศัยในจะจะลงขนาดศีลกุลครอบครัวที่จะความสุขความเจริญความเจ็บใดความไก่ย่อยยี่เด้อเมื่อแรกมาบอกเลขบอกเบอร์ในสองตัวสามตัว
สาธุ
เอ๊ะเจ็ดตัวสิโอ้หลายตัวเลย
เอาที่ฮอด
ใช่ใช่ที่
ขยันขยัน
โอ้ยไปเกี่ยงให้
เป็นกุศโลบายด้วยพี่น้องเป็นกุศโลบายของ คนอีสานบ้านเฮาครับในพิธีขึ้นบ้านใหม่นะพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้ยมันประเพณีเก่าดังเดิมครับเดี๋ยวมาฟังน้ำกันครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นในต่อไปนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็โอ้ยอบอุ่นครับชื่นอกชื่นใจครับยังคงยึดถือประเพณีอันดีงามนะครับของการขึ้นบ้านใหม่นะครับเอาไว้
มันเจ็บที่เราน้ำกัน
นอนแล้วคำคุ้นนอนบ้านหลังขาวๆนี่ บ้านเลขที่เท่าไหร่เขาบอกกันนายเจ้าของ
เก้าสองเก้าทับสี่ห้า
โอ้ยนอนขึ้นไปไม่ได้ฝันไหนฝันดีจ้ะ ฝันมานั่งหนักหน่อยนั่งหลับจำสมอนกันแล้วมาจูไอ้เขากันนอนกันเลยผู้แม่เส้นเตี้ยหายแจกไปหามีคนดูจ้าคน เออ เพิ่นจะฝันจะเตี้ยว่าจะไปเนาะกูจะเป็น ฝันไปเงินหมื่นเนาะเงินเตือนเงินแสนแต่รู้ไปในแก้วที่โซ่กันเลยให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สาธุ
มีแต่ความสุขความเรื่อนให้เราลำให้รวยนึกสิ่งใดทุกมาทุกประการลูกๆหลานๆเรียนหนังสือกันมีแต่ ใจทุกสิ่งทุกอย่างที่นึกคิดเด้อแม่ร่ำให้รวย
ผู้ฝนเอาไปไปข้าง
ต้องบนเดียทุกสิ่งทุกอย่างกล้วยเราหอมกล้วยเราว่าตรงนี้อาหารสบายยังได้กันเลย
ว่าแม่นสิได้นอนนี่สติ
มันนี่บ่มีงานดอก
เฮ้ย เว้ย
แม่ตลอดสินอนนี่สติ
นอนจะขึ้นซะไปยังครับจบจากความงามของประเพณีเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสลับบุรีตะชัยยะสายนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ